อ้าวเอ๊ะโอ้ เอาไม่เห็นกูเฉย
ไอแลนด์บอยใครอยู่ก็อยู่สัตว์ไป
ให้กูปั่นได้ไหม ปล่อยกูปั่นได้ไหม
เฟนซี่เฟนซี่
แอะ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 เว้ยมันแอะเว้ยแอะ แอะเว้ยสัตว์ นี่อะไรสัตว์ หาก็ไม่เจอดิโง่ อ๋อ อ๋อ
เอาเอาเอา
อู้ นี่หนักจริงหนักจริง หนักจริงหนักจริงไอ้เหี้ยเนี่ย หนักจริงหนักจริงไอ้สัตว์ ไม่ไหวจริงไม่ไหวจริงไอ้เหี้ยมึนหมดแล้วไอ้เหี้ยสมองสมองอ่ะ
โดนไงโดนชุดใหญ่ไฟกระพุบ กระปุบกระปิบ
สมองสมองนี่รวมหมดแล้วไอ้เหี้ย
ก็แค่คอมโบง่ายๆระหว่างมายาสะท้อนกับไอ้พวก จัดเครื่องอะ อะไรอะ
กูกระโดดลงไปอยู่ข้างหลังมันพอดีเลยเหี้ยแล้วมันก็เดินไปเออเอ๊ะอู้
อย่าร้องเลยสัตว์ เอาว่าไงแจ็คสวัสดี
เหี้ยหนักจัดเลยไอ้สัส
โดนอยู่
ไอ้แจ็คมึงปั่นไฟอยู่เหรอเพื่อน
ฮะ
มึงปั่นไฟอยู่เหรอเพื่อน
ปั่นไฟเฮียอะไรไล่หลังกูอยู่เนี่ย
หนักจัดอะ
กูเห็นปั่นไฟเนี่ย
กูกระโดดกูกระโดดกูกระโดดลงไปอยู่ข้างหลังแม่งแม่งร้องเอ๊ะอ้า
อ๋อเออใช่
แล้วมันไม่หันกลับมาดูด้วยนะไอ้สัตว์กูโดดลงมาร้องอักเลยเหี้ย
เหี้ย ทำไม มึงทำไปทำไมวะไอ้เหี้ย
เอาจริงๆนะไอ้เฮียเจอเจอ perk นี้กูแบบไอ้สัตว์สติไม่ดีมึงมีสติแตกกันบ้างอะ
เวง อยู่ไกลมากอยู่บนน่ะ
แต่เพื่อนกำลังลากลง
มามาอยู่ได้อยู่ได้อยู่ได้มันแอร์แล้วได้เอ้ยเอ้ย
ไปเดี๋ยว
มึงแม่งบูลลี่ฆาตกรไอ้เหี้ย เออ
ไอ้เหี้ยไอ้ปั่นเครื่องบนดิพี่ไอ้เหี้ยเครื่องมันติดกันไอ้สัส
ไอ้แม่กูท้องแข็งแล้วเนี่ยไอ้เหี้ยมึงแม่ง
เครื่องมันใหญ่พี่
มึงหยุดดิ
ไปเอาเครื่องมันใหญ่ออกดิ
กูไปอยู่กูรู้แล้ว
ไปเครื่องซ้ายแล้ว
เหี้ย เฮ้ย
เออเออแม่งเหี้ย ถ้ากูถ้าถ้ากูแบบว่าได้ยินเสียงมึงพูดนะไอ้สัตว์กูจับมือแขวนแล้วกูยืนเป้าเลย
เหี้ยร้องใหญ่เลยอะ
<laughs>
โอ้ยมองตายเหี้ย โดนตามเด็กดีโง่ เฮ้ย เฮ้ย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 ไม่ทืบเครื่องด้วยสัตว์อืมอีโก้จัดอืมถืออะไรถืออะไรแล้ว
ถือมาเถอะเถอะเถอะ
ไอ้มันหาเหี้ยมันหา
ไอ้ perk เหี้ยเนี่ยเอาไว้แคนได้เสมอ
ฮิว
มันหา
ไอ้สัส
ฮิวหน่อยดิฮิวหน่อยดิฮิวหน่อยดิ
มันหา
กูเจ็บมานานเหลือเกิน
มันหาเหี้ยอะไรแบบแถวเด็กอะ
มีเด็กคอไว้สัตว์
ดูข้อมีสไลด์ไม้แตก
ไอ้ไอ้ ไอ้ ไอ้มานี่มาแล้วมาแล้วมาแล้ว เฮ้ยจะยืนหาพ่องั้นมันเห็นเลย
อยู่ไหนวะอยู่ไหนวะ
ล่างเราอะลงเลยพี่ เฮ้ยอย่ามาดิสิ
ไอ้เหี้ย บัวแต่ล้อเลียนมา
มึงเป็นเฮียอะไร
ก็เป็นเหมือนมึงไงเหี้ยยืนอยู่ทางเดียวกันเนี่ยถามว่าเป็นเหี้ยอะไร
แจ๊ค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 
โอ้
เหวอเลยเหี้ย
ไปลงคนท้ายแล้วกันนะ
ที่หายชิงสี่
ชิงสี่ เพื่อนล้ม
ล้ม
ว่าจะยืนแอ้อยู่ได้เหี้ยไม่ได้ปั่นเลยสัตว์
เดี๋ยวผมช่วยเองเดี๋ยวผมช่วยเองเราเราช่วยเอง ไม่เป็นไรไม่เป็นไรผมอะไรผมอะไรผมอะไรผม
วิ่งวิ่งไปหามึงไปหามึง ปั่นอยู่ใกล้เสร็จแล้ว
ประตูคนตายไปแล้ว
อืมแล้วกูให้เลย
เฮ้ยมันเอ๊ะเอ๊ะเฮ้ยหยุดเอ๊ะ
ไอสัตว์น้ำไอ้เดินไปที่ประตูมันเดินกลับไปหาประตู
อืม
มันเดินกลับตีหัวพองที่ประตูแล้ว
มันมันเดินกันไปอ้าว
ยิงฆาต
ไอ้เหี้ย
ฆาตกร
อะไรไม่แตกอะไรไม่แตก เฮ้ยเฮ้ยมันแน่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 แอแม่มึงอ่ะไอ้เหี้ย
ไอ้สัตว์
พี่จะไปดิ
ไอ้สัตว์กูกูขำจนแบบเมาเขย่าอ่ะไอ้เหี้ย
ไปดิไปไปไป เฮ้ยแจ็คอยู่ไหน
บาเล็ก
เหี้ย
มันสามารถฉีกไปด้านล่างแบบได้หรือเปล่า
ก็อยากอยู่
นะต้องลงมา
ไม้ไป
มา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 
สตันแล้วสแต็กไม่ดีนะ เฮ้ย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 บล็อกหน่อยเฮ้ยบล็อกหน่อยเฮ้ยบล็อกหน่อยเฮ้ย
อะไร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 
โอเคโอเคโอเคเยี่ยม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 
ถ้ากูมา stream นี้ขึ้นถ้ากูมา
ถึงกับร้อง
stream นี้ขึ้นแล้วมันรู้นะไอ้เหี้ย
ถึงกับร้อง